มันมีคนจ้องโจมตีเราอยู่ ไหนตรงไหนคะไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บกระเป๋า EP นี้นะคะ เรามาอยู่กันที่
สวนน้ำสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ
เสียงยานมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำนะคะ ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เล่นเครื่องเล่นหรือว่าไปดูอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ
นักเรียนถอดรองเท้าเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ที่ชั้นค่ะ
เรากำลังจะไปไหนคะ
ทะเลบอลค่ะ
ทะเลบอลนะคะอ่ะถอดรองเท้าเราต้องถอดรองเท้าก่อนหนูหยิบรองเท้ามา
พอรองเท้าแล้ววางไว้ที่ชั้นก่อนเหรอ
อุ้ย
น้ำทะเล ทะเลบอล
ไปเลยค่ะขึ้นได้เลยไปเลย
ไปเล่นได้ไหม ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เขาบอกพี่ถาม
อะไรนะคะ
ผู้ใหญ่ลงเล่นได้
ผู้ใหญ่ลงเล่นได้นะคะมันมีอะไรบ้างคะข้างในนี้
มีลูกบอล
แค่นั้น
พี่แต่ลงไปเล่นกันมาคอยแก
เพื่อนระวัง แต่ของอย่างที่แรกนึกว่ากว้างนะมาถึงนู่นเลยไม่ใช่อ๋อกระจก ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนแล้วอนุบาลไปไหนหมดแล้ว ไป โอเคครับ อันนี้ตะลุมบอล ไป ไป อ่ะถือกล้องด้วยแล้วก็ไป เราได้อะไรจากตรงนี้ แคปซูลครับ แคปซูลแค่นั้นเลยไม่มีน้ำไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยครับ
ต่อแถวมาต่อแถว นี่กลัวไหมกลัวไหม ไปเราไปพร้อมกันได้ไหมรถไปทีละคนอ่ะ ถือกล้องไปด้วยแล้วอย่าให้กล้องตกนะ ให้กล้องตกนะมองตรงตัวเองด้วย ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่บ้านผีสิงนะคะมีใครกลัวผีไหม ไม่มีไม่กลัวโอเควินเราจะไปบ้านผีสิงกลัวไหม อ้าว
ไม่มีอะไรนะ
เติร์กอะเติร์กเร็ว
จะชนเชือกกันครับ
อะไรนะ
ผมจะชนเชือกกันครับจะบอกว่าพี่คือแบบ
รีวิวความน่ากลัวหนึ่ง
น่ากลัวลูกค้าใช่ไหมคะค่ะว่าน่ากลัวมากครับกรี๊ดทำลายหมู่บ้านแล้วค่ะกรี๊ดทั้งทางกรี๊ดทั้งคอแทบแห้งค่ะ
โอ้ ไปแล้ว
ไปเลยค่ะไปเติร์ก อะไรก่อนดีขอให้ดีวะเนาะ
เนาะหวานเนาะ
เดี๋ยวไปได้เรียบ
ไปเข้าบ้านผีสิงยังคะ
ยังค่ะกลัวผีมากแต่ว่ามีแฟนมาด้วยไม่เป็นไร
เขามีแฟนมาด้วยแม่
ไงคะบอกคะตอนที่หนูเข้าไปใช่ไหมหนูแบบกางเกงเกือบหลุดค่ะครูใช่ค่ะ
หนูเข้าไปกันแค่5 คน ไม่ใช่เข้าไปแค่5 คนไปอีกรอบไหม
ไปค่ะ
ถ้าใครกรีดแพ้
ได้
นี่ต้องวางไปข้างหลังฝั่งนี้นะ
ใครกรีดแพ้นะคะ
วางถ่ายนี่ไม่อยากถ่ายเครื่องอะ ไปกันนะคะเราจะไปดูครูไอกัน
ไหน
ห้ามกินนะคะทุกคน
ใครกรีดก่อนแพ้นะคะ
ใครกรีดแพ้
น้องระวังนะน้อง
น้องระวัง
เราไป แล้วเราไปพร้อมหวาน
ใช่อุ้ยแต่มืดมากเลยค่ะ
น้องอะน้องด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราระวังเสื้อขาดนะคะ
เดี๋ยวพวกเราอยู่ข้างหลังให้หวายนำหน้าเขาเราต้องเราด้วย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อย่าลืมว่า
ห้ามกรีด ใครกรีดแพ้นะคะทุกคน
โอ้ย จะไม่กรีดนะคะจะไม่กรีด เราจะไม่กรีดกันนะคะ
เหงื่อตกเลย
ห้ามกรีดนะ
ห้ามกรีดนะห้ามกรีด
ไปตามไปไปตามไป
ห้ามกรีดห้ามกรีดห้ามกรีด
เอ็งจะทำแบบนี้น้อง
หน้าไอ้มืดมากอะ มืดมาก
ทุกคนทำมืดมาก
ไปไปไป
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
ไปก็ได้ค่ะไปหน่อยพี่ดาวสอนละ
ไม่ได้กินนะคะ
ห้ามกินห้ามกิน
ตกใจนิดหน่อยใช่ไหม
ไม่ได้กินนะคะเมื่อกี้แค่ตะโกน
อุ้ย แต่ตอนนี้แน่นมากค่ะครูไอคะเราพวกหนูด้วย
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
ใช่นู่น น่ากลัวมากค่ะ
มีอะไรบ้างคะมีอะไร
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องไม่น่ากลัวเลยเพราะว่าพี่เข้ามาแล้ว ทุกคนดูผีดิผีน่ากลัวไม่น่ากลัวให้มันพุ่งออกมา นี่นะคะอุ้ยมองไม่เห็นค่ะ เฮ้ย
แล้วควาย
ครูไอคะเราพวกหนูด้วย อู้หนอหนอครูไอคะรอด้วย
เราให้เราไหนตอนแรกให้เราเข้ามาแล้ว
ครูไอคะรอด้วย
มาเดินไปมาก
ใช่
นี่ ดูคนบนหัว
นี่
ว้าวสว่างมาก
ทุกคนคือครูไอใช่ไหม
เขาคือกีกันหนักมากค่ะ
ครูไอไม่กรีดใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้กินนะ
ใช่เพราะเขาเข้ามาแล้ว
เออ
นี่เข้ามา
สอง
น้องไม่ขอแซงได้ไหมพี่จะถ่าย
มีกินแล้ว
โอ๊ยไม่เห็นเลย
โน่น
ไปแล้วไป
โอ้ย
นี่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อุ้ย นอนนอนค่ะ
เมื่อเราตามมาไม่ได้
โอ้ยต้องคนดูผีดิผีผีแบบน่ากลัวแบบ ว้ายยังไม่คิด
มาดูกันว่าเราจะตามควายทันไหม
คือแบบครูไอวิ่งไปเดิน
ไปได้ดี ว้าวว้าว Amazing มากเลยค่ะ
น่ากลัวที่ต้องตกบันไดนะคะทุกคน
ตรงนี้ฟัง
นี่
โอ้มองไม่เห็น
ใกล้ถึงทางออกแล้วนะคะนี่
นี่ฟัง
นี่ ไม่เห็นเลย
นี่เดี๋ยว
เรายังไม่ได้คิด
ร้อนมาก
เราไม่เห็นผีอุ้ย เนี่ยมีการเสื้อขาดอะไรด้วยนะคะทุกคนใช่ไหม
ใช่
เสื้อขาดนี่ค่ะทุกคนนี่
นี่ด้วย
มีผีกระสือด้วย นี่อะไรไม่รู้ นี่นะคะไม่น่ากลัวเลยเพราะว่าเข้ามาแล้วตอนนี้เข้ามานะคะคือแบบ
เฮ้ยทำออกแล้วดีใจมาก
ใช่
ร้อนมากไม่ตกร้อนมากร้อนจริง นี่ทำออกแล้ว
ครูไอคะคุณจะบอกว่าครูไอวิ่งเดินเร็วมาก
ไม่รู้ว่าอากาศข้างในเท่าไหร่แต่ออกมาคือแบบเหงื่อโซกเลย เป็นไงคะน่ากลัวไหมคะน่ากลัวไหมคะ ไม่น่ากลัวเลยเนาะ
เอาไปบ้านบอลนะคะ
ไปเราไปดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เข้าไปไหนกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดินมากล้องเฉยเลย เอาไป เราจะไปไหนกันคะครูแป้ ไปเล่นน้ำตอนนี้เราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่เจอนักเรียนด้วย เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หลงทางยังพอทน
ลงคนอย่างเธอทำไงดี
ไม่รู้ ระวังลื่นไม่ต้องวิ่ง ได้ยินหรือเปล่า อันนี้เด็กเล่นไม่ได้ ฝนตก ว้ายมาทุกวันฝนตกนี่พี่ๆเล่นอยู่ตรงนู้นอันนี้เราเล่นไม่ได้เพราะเราเล็กอยู่
จมน้ำ
ฝนตกด้วยค่ะ
อยากให้มาเล่น
อยากเล่นน้ำหรือยัง
อยากเล่นแล้ว
เล่นแล้วอยากเล่นน้ำยัง
เริ่มก็ตาได้นะ
อยากเล่นน้ำอ่ะแต่ว่าฝนตกอ่ะแล้วก็มีเบบีอยู่ตรงนี้อ่ะ อยากเล่นน้ำอ่ะ
ตัวไอ้เมื่อกี้หนูจำน้ำ ก็จะ ทำไม่ได้ บ้านไปเล่น
ตรงนู้นเล่นได้ปะนู่นอ่ะไม่ได้ดิ ฮะ มันบอกว่าอันตรายห้ามเข้า ตรงนั้นลึกไหมฟอยตรงนั้นลึกเปล่าน้องเล่นได้ปะ หนูเดินไปนู่นเลย ลงไปมาเลย มันไม่ไหนอ่ะ เย้ได้เลย พร้อมยัง มา มาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
มันไม่ลื่นนะอันเนี้ย
หลอกอะไรมันลื่นอ่ะ
กูพักมาหน่อย
กูมาเมื่อกี้เดินยางเท่เลยเดินปุ๊บตกปุ๊บ
เอาไปแล้วตรงนั้นเอา
ตรงนั้นมันอันตรายห้ามเข้าอ่ะอยากเล่นมากอ่ะ ไปตรงนู้นดีป่ะตรงนู้นลึกไหมเปิ้ลมันลึกป่ะน้องลึกไหม มันเล่นไม่ได้ไม่ใช่หรอ ฮะ หนูอย่าไปไกลครูพี่มาเฟียมาแถวนี้ นี่มาขึ้นตรงนี้
อันนี้สูงสุด
หรอไปขึ้นตรงนู้นป่ะคุณครูอยากเล่นตรงนี้
ไป
เหมือนเด็กเลยค่ะทุกคน ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไม่อยากออกด้วย อ้าว
ตามมานะ อันนี้ป่ะ ไปไหนวะ แรงๆดิ
มันไม่แรงมากเหรอคะ
ไล่มาแรงๆ เฮ้ย ยืนนะลงมาแล้วยืนเลยนะ พีมาพีมไปไหนพีม พีมน้องพีมน้องพีมมาเล่นใกล้ๆคุณครู
นี่กระโดดเป็นกระต่าย
ฮะใครเรียกอะ ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอะ ขอ เด็กเจอแว่นมา เต็มถือให้หน่อย ถือไว้ถือไว้ พูดคุยอะไรกับกล้องไปก่อน
เอ๊ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวให้กล้องก่อน ขึ้นมาแล้วขึ้นยืน ยืน แล้วก็พูดกับกล้องไปก่อนพูดไปก่อนพูดไปก่อนต้องพูดไปเรื่อยๆก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปก่อน
ไม่เลย
ไม่ฟัง ตลกเหรอตลกเหรอมานี่
หนี หนี
มานี่
หนี หนี
มานี่มาเฟียมาใกล้ๆคุณครู
หนี หนี
กล้องด้วยอ่ะนี่ถือนี่หน้าตัวเองเห็นหน้าตัวเองปะไปแล้วก็ไปลงมาพูดคุยกับกล้องด้วย
เราจะไปขึ้นข้างบนกันค่ะ เราจะไปขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนกันค่ะ ถึงบันไดแล้ว เราจะลงกันค่ะ เล่นบันไดอันนี้ ลงกันค่ะ ลงกัน ให้ตรงนั้นนะจ๊ะ
อุ้ยกล้องไทยนะ
เราก็จะเดินไปหาครูอายนะคะ
เดี๋ยวจะไป
ดู ไม้อะ
เอามาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปทำอะไร
โอ้ยต่อไอ้จับไปด้วย มา ว่าผมไม่ต่างจาก
แล้วมันจะนอนเมื่อไหร่
หัวใจจะวาย
ว่าผมด้วยนี่
หัวใจจะวายแป้งบอก
ไม่ให้เดี๋ยวมันชนกัน แล้วดูมันทำมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันว่าย
คนดูมือหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ยช้ามาก อะไรไม่ไป โอ้ยทุกคน มันฝืดแล้วอ่ะ ไม่ได้ไม่ไป ว้าว ช้ามาก
ไม่ลื่นเลยอ่ะ
แล้วทำไมเจนลงมาช้าจังเลยอะ
ทำไมช้าจัง
ต่อคิวค่ะ
เอาไป ต่อไปนะคะเราจะไปเล่นอันนี้
อย่าเล่น
ค่ะ
โคตรโหดอะไอ อันตรงกลาง
เมื่อกี้พลาดตรงที่เรากดถ่ายคลิปแล้ว
แต่ว่า
ก็ ไม่ติดอยู่ๆก็ไม่ติดเฉยเลยงั้นแก้มือใหม่เอาอันนี้นะคะ แบตเหลือ24นี่ผู้กล้าคนต่อไปครับจะลงอันไหนระหว่างสีแดงเขียวเหลืองน้ำเงิน
แดงครับ
เอาให้ไหลไหลเร็วๆเลยนะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวลงไปแล้วก็ร้องเพลงไปเอาเพลงอะไร
เมลอนครับ
เอาไปให้ได้ยินด้วยนะ
ครับ
ไป
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เฮ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว เมลอนจัดเลยครับ ยอดครับเมลอน ตอนนี้เราจะหักไว้ต่อครับ โอ้ย โอ้ย
จะไปคู่
ได้ผมครับ
ใครจะไปกับครูเร็ว
ไปก่อน
ลงหน้าได้ไหม
เรา ไปพูดอ๋ออย่างนี้เหรอ
ลงหน้าหรือว่า
ครูไปหน้าเรามีเพลงที่จะต้องร้องไหม
เพลงอะไรคะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะเพลงอะไรอะคะ
เพลงอะไรดีไม่รู้ฟังเบียร์เดียวฟังเบียร์จะไปคุณน้องเลย ไป ว้าวไม่ติดอ่ะ มันไม่ไปอะทุกคน
โอ้มันไม่ไปอะ
มันหยุดนะฟังเบียร์แล้วว่าต้องไปทีละคนมาเอาฟังเบียร์ไปก่อนไป ไม่ไป
ไปไม่ได้
เดี๋ยวช่วยที
ไป กูก็ทีดูหน่อย คืออันนี้มันไหลมาก
อ่ะ
อ้าว อ้าวมาแค่นี้
กางเกงในขึ้นมาแล้ว
หนูกระโดดลงไปเลยนะ
ดิ ดิ ตอนนี้นะคะแบตหมดแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนกลับมาให้ดูแล้วกันนะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนไปเล่นกันนะไปเล่นกันนะ ไปเล่นก่อนนะคะ ไปเล่นก่อนครับผม บ๊ายบาย วาร์ปมาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะเพราะว่ากล้อง GoPro แบตหมดนะคะก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวจะไปดูต่อว่าเราจะไปจุดไหนกันต่อนะคะ
ควายแอบใช้น้ำหอมหนูค่ะ
บาย3คันก็คือรอฉัน และเพื่อนๆของฉัน รอแค่ชั้นอนุบาล3ขอโทษนะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะเราก็ไม่ได้แวะไหนต่อนะคะนอกจากก็แวะทานข้าว แวะทานข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะกลับโรงเรียนเลยนะคะก็ ฝากติดตามเพจเก็บกระเป๋าของเราด้วยนะคะ EP หน้าจะไปที่ไหนทำอะไรก็ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ